สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรสนีหอมแก่นจันทร์เลขที่ 24 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องการตัดต่อพันธุกรรมและการคัดเลือกพันธุกรรมค่ะ การตัดต่อพันธุกรรมหมายถึงการคัดเลือก DNA ของสิ่งต่างๆ ซึ่ง DNA จะเป็นตัวกำหนดการสร้างสารเคมีต่างๆ ที่จะมีผลต่อการทำงานของสิ่งนั้นๆ เช่น สีของผมหรือตาของคนเราจะถูกกำหนดด้วยพันธุกรรม GMO คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการนำยีนหรือสารพันธุกรรมจากสิ่งมีชีวิตอื่น เข้าไปในสิ่งมีชีวิตที่ต้องการทำให้เกิดใหม่ตามลักษณะ หรือคุณสมบัติที่ต้องการ หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากพันธุ์ที่มีในธรรมชาติ วิธีการดังกล่าวนี้เรียกว่าพันธุวิศวกรรม หรือเรียกกันง่ายๆว่าการตัดต่อยีน การตัดต่อพันธุกรรมหรือการดัดแปลงพันธุกรรมที่นิยมทำกับสิ่งมีชีวิตขณะนี้คือพืช และด้วยเหตุที่เทคโนโลยีการสร้างพันธุ์พืชขึ้นใหม่ด้วยวิธีนี้ไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ ทำให้คนบางกลุ่มหวั่นวิตกว่าพืชดัดแปลงพันธุกรรมนี้จะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ผลผลิตของพืชชนิดนั้นๆ จึงเกิดการต่อต้านพืชดัดแปลงพันธุกรรมขึ้นด้วยแนวคิดดังกล่าว และส่วนการคัดเลือกพันธุกรรมนะคะ การคัดเลือกพันธุกรรมเป็นกระบวนการที่สัตว์ตัวใดตัวหนึ่งในฝูงมีโอกาสที่จะถูกคัดเลือกไว้เพื่อให้สืบพันธุ์ไปยังชั่วอายุต่อไป การคัดเลือกพันธุ์เป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ โดยใช้ร่วมกับแผนการผสมพันธุ์ให้ได้สัตว์รุ่นต่อๆไปมีลักษณะที่ดีตามความต้องการมากยิ่งขึ้น ถ้าหากเราทำการคัดเลือกพันธุ์สัตว์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำแล้ว เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่ได้ผลตอบแทนสูงในที่สุด การคัดเลือกแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ 1. การคัดเลือกโดยธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และในด้านวิวัฒนาการ สัตว์ที่แข็งแรงจะมีโอกาสในการถ่ายทอดพันธุกรรมได้มากกว่าสัตว์ที่อ่อนแอ 2. การคัดเลือกพันธุ์โดยมนุษย์ เป็นการคัดเลือกโดยมนุษย์เพื่อให้ได้ลักษณะต่างๆตามความต้องการของมนุษย์